สังฆาฏนรก คือนรกที่มีภูเขา คอยบดขยี้ร่างเหล่าสัตว์นรกทั้งหลาย เป็นนรกขุมใหญ่ขุมที่สามอยู่ใต้การสุตตะลงไป นรกขุมนี้จะมีกำแพงและพื้นเหล็กสีแดง ที่มีไฟลุกโชนอยู่ตลอดเวลา และมีภูเขาเหล็กสีแดง ที่ลุกเป็นไฟขนาดใหญ่สองลูก คอยกลิ้งไปมาเข้าหากัน และกระหน่ำบดขยี้ร่างสัตว์นรกทั้งหลาย จนป่นปี้แหลกละเอียด แล้วเมื่อฟื้นขึ้นมาใหม่ ก็ต้องรอเวลารับการลงโทษถัดไป เหล่าสัตว์นรกขุมนี้ จะมีร่างกายพิกลพิการ บ้างก็ผิดรูป บ้างก็แปลกพิลึก มีทั้งหัวเป็นสัตว์ ตัวเป็นมนุษย์ และมีทั้งตัวเป็นมนุษย์ หัวเป็นสัตว์ ซึ่งล้วนเป็นสัตว์เดรัจฉานทั้งสิ้น เมื่อสัตว์นรกทั้งหลาย ถูกภูเขาเหล็กสีแดงกลิ้งทับร่างจนแหลกลานแล้ว เหล่ากุมภัณฑ์ก็จะเข้ามาทารุณกรรม ทุบตี ทรมานเหล่าสัตว์นรก จนกว่าจะหมดเวรหมดกรรมต่อไป